มาดูวิธีการแนะนำติดตั้งรุ่น หกหนึ่งศูนย์ กันนะครับ รุ่น หกหนึ่งศูนย์ นะครับ วิธีการติดตั้งและก็วิธีเซตระบบ ประตูเปิดซ้ายเปิดขวาไม่ใช่ปัญหานะครับ คลายน็อตตัวนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนคันโยกมาอีกทางหนึ่งเอาน็อตตัวนี้ใส่คืนไปนะครับ ประตูซ้ายขวาไม่เหมือนกัน ก็ คลายน็อตตัวนี้ นะครับ แล้วก็หมุนคืนเข้าไป ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ หมุนกลับมาฝั่งนี้ เอาน็อตตัวนี้ใส่คืนเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการ เดือยล็อกทั้งสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูเดือยล็อกทั้งสองตัวนี้การติดตั้งจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ซ้ายขวาคือเราหมุนอันนี้ ไปทิศทางได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันประตูเปิดซ้ายเปิดขวา เราสามารถหมุนเดือยตัวนี้ได้นะครับ โดยเห็นไหมครับ ตัวนี้ กระดกตัวนี้ขึ้น ดันอันนี้เข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็หมุน แล้วก็ปล่อยออกนะครับ ทีนี้การประกอบเดือยสี่เหลี่ยม ตัวนี้ปกติประตูความหนาของประตูบ้านเรา สมควรต้องตัดนะครับ ต้องตัดอันนี้ออกประมาณเซนครึ่งนะครับ ไม่งั้นเวลาเราอัดน็อตเข้าทั้งสองตัวอัดเข้าด้วยกัน แล้วมัน มันค้ำนะครับ ค้ำแล้ว ประตูมันจะไม่ล็อกนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมีลูกศรนะครับ ตรงนี้จะมีลูกศร ถ้าประกอบกับตลับอันนี้นะครับ ประกอบตลับชุดนี้ ให้หมุนลูกศรอันนี้ชี้ลง ชี้ลงพื้นนะครับ สังเกตนะครับ ลูกศรตัวนี้ชี้ลงพื้นนะครับ ให้ชี้ลงพื้นครับ ถ้าประกอบกับเดือยตัวนี้ ลูกศรตัวนี้ หมุนให้อยู่ด้านกลาง หมุนให้อยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อการใช้งานถูกต้องนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าจะตัดแกนสี่เหลี่ยมให้ดูนะครับว่า ตรงนี้มีรู ฝั่งที่มีรูนี่อย่าตัดนะครับ อย่าตัด ตัดฝั่งที่ไม่มีรูนะครับ ไต่สลักเข้าไป ไต่สลักเข้าไปตรงนี้ครับ ครับ แล้วก็งอปลายสลักให้เรียบร้อย แล้วน็อต มันจะมีมาให้ทั้งหมดสี่ตัว นะครับ น็อตเนี่ยเขาจะมีมาให้สี่ตัว นะครับ ให้เลือกใช้ตัวสั้นนะครับ ตัวยาวนี่สำหรับประตูหนานะฮะ ประตูบ้านเราเนี่ยความหนามันจะไม่ ไม่ไม่หนามาก เราใช้ตัวสั้นก็พอนะครับ หมุนอันนี้เข้าไปนะครับ หมุนตัวนี้เข้าไป นะครับ แล้วก็ประกอบประกอบงานได้เลยนะครับ ประกอบได้เลยนะครับ ประกอบได้เลย อันนี้หมุนอยู่ตรงกลางถูกต้องนะครับ ประกอบได้เลย เสียบสายสองสายนี่เข้าหากันนะครับ สายสองสายนี่เสียบเข้าหากัน ประกอบใส่ประตูแล้วนะครับ เสียบสายสองสายนี้เข้าหากันเราก็ประกอบได้เลย นี่นะครับ ตัวนี้ ระยะเห็นไหมครับ ประตูบ้านเรา หนาไม่ถึงนี้นะครับ อันนี้น่าจะประมาณสี่เซน สี่เซนกว่า ประตูบ้านเราหนาแค่สามเซน สี่มิลโดยประมาณนะครับ ทีนี้ โอเค ประกอบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกัน การตั้งค่านะครับ ว่าตั้งค่าแบบไหน มาดูกันนะครับ การตั้งค่า การตั้งค่านะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ใส่ฐานเรียบร้อย การเข้าโหมดตั้งค่านะครับ การใช้งานก็คือ ปกติเราปิดประตูตัวนี้ก็จะล็อกเลยนะฮะ เรา double lock มันขึ้นโดย ดันคันโยกขึ้นเดือยตัวนี้ก็จะออกนะครับ เมื่อเราสแกนนิ้ว กดคันโยกลงมันก็จะเปิดนะครับ ทีนี้การตั้งค่าเรามาดูกันนะครับ แตะหน้าจอให้ติด กดดอกจันสี่เหลี่ยม ตามด้วยรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ สีฟ้ากระพริบ เขาบอกว่าให้เราใส่รหัสใหม่ของเราได้เลยนะครับ สีฟ้ากระพริบแล้วเราก็ใส่เลยห้า ใส่รหัสใหม่แล้วนะครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปดู เขาบอกให้ใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ บันทึกสำเร็จ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็นลำดับ ทีนี้สีฟ้ากระพริบแล้วครับ เราก็สแกนนิ้วต่อเนื่องได้เลยครับ เขาบอกให้สแกนไปเรื่อยๆนะครับ บันทึกสำเร็จนะครับ ครับ ทีนี้ไฟสีฟ้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็บันทึกคีย์การ์ดได้เลย ครับผม ครับ เสร็จแล้วบันทึกต่อเนื่องได้เลยครับ พอเสร็จเรียบร้อยเราออกจากระบบ กดดอกจันนะครับ ก็ออกจากระบบเลย ทีนี้ถ้าเราจะเข้าตั้งค่าใหม่อีกครั้งหนึ่งมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แตะหน้าจอให้ติดกดดอกจันสี่เหลี่ยม แล้วก็ใช้รหัสใหม่ที่คุณใส่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั้นใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันก็มาเป็นรหัส หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่เหลี่ยม เขาบอกว่า หนึ่ง เพิ่ม user สอง ลบ user นะครับ ผมกด หนึ่ง อันนี้ผมเพิ่มคนสีฟ้ากระพริบแล้ว สแกนนิ้วเพิ่ม โอเค บันทึกได้แล้วครับ หรือคุณจะใส่ password ใหม่ก็ได้ครับอ่า ต่อด้วย password อีกใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย วิธีการใช้งาน
Enter unlock information.
การใส่รหัสผม back ออกจากระบบก่อนครับ
One setting exited.
การใช้งานล็อกประตูถูกล็อกแล้วนะครับ สแกนนิ้ว เปิดนะครับ ตอนนี้การใส่รหัส การใส่รหัสแตะหน้าจอให้ติด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่เหลี่ยม กดคันโยกลง ส่วนในห้องนะครับ ในห้องก็เปิดปิดได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะรีเซ็ตระบบใหม่ตั้งรหัสใหม่นะครับ ก็เปิดฝากล่องฐานออก ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ชัดเจนนะครับ ตุ่มตรงนี้นะครับ กดแช่ไว้ สิบ วินาทีนะครับ จนมีเสียงพูดว่า set full ก็คือจะล้างเครื่องกลับมาเป็นระบบของโรงงานค่าของโรงงานนะครับ ดูนะครับ ผมจะล้างให้ดู มันจะมีเสียงนะครับ โอเค อันนี้ก็คือล้างเครื่องแล้ว ก็กลับมาตั้งค่าใหม่เหมือนเดิมนะครับ การตั้งค่าก็ประมาณนี้ ส่วนกุญแจใช้ตรงนี้นะฮะ กุญแจเสียบเข้าไปนะครับ บิดออกข้าง กดคันโยกลง นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม